เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนานแสนนานมาแล้ว พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนใหญ่ล้วนเป็นผู้ทรงฤทธิ์ทรงฌานสามารถเหาะเหินเดินอากาศมีตาทิพย์หูทิพย์มีความเชี่ยวชาญในอภิญญาสมาบัติแทบทั้งสิ้น พระอริยสาวกผู้ทรงฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นหลายๆท่านหลังจากทำกิจของสงฆ์ประจำวันในโลกมนุษย์เสร็จแล้ว หากพอมีเวลาว่างหรือมีโอกาสท่านก็มักจะเดินทางไปโปรดเทวดาชั้นดาวดึงส์หรือไม่ก็ไปพักผ่อนปลีกวิเวกอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วจึงกลับลงมายังวัดพระเชตวันวัดพระเวฬุวันและวัดอื่นๆที่ท่านพำนักอยู่ การเดินทางไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องไปด้วยการเหาะซึ่งใช้อำนาจพลังฌานอภิญญาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สองอยู่ไกลแสนไกลจากโลกมนุษย์ของเรามากอยู่สูงขึ้นไปบนฟ้าเหนือยอดขุนเขาทิพย์ที่ชื่อว่าสิเนรุราช ขุนเขาทิพย์สิเนรุราชลูกนี้สูงใหญ่กว้างขวางสุดประมาณเป็นภูเขาทิพย์ที่มนุษย์ทั้งหลายมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อของปุถุชนแต่พระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทรงมองเห็นด้วยพลังฌานอภิญญาอันสูงส่งที่ท่านสร้างสมบำเพ็ญมาณที่เชิงเขาสิเนรุราชอันเป็นภูเขาทิพย์ลี้ลับแห่งนั้นมีเมืองของพญานาคผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ตนหนึ่งตั้งอยู่พญานาคาผู้เป็นใหญ่ตนนี้มีชื่อว่าพญานันโทปนันทนาคราชมีฤทธิ์มีเดชมากแม้เหล่าเทวดาก็ยังกลัวเกรงไม่กล้าเหาะผ่านข้ามดินแดนของพญานาคาตนนี้ เพราะหวาดกลัวอันตราย แต่ครั้นกาลเวลาผ่านพ้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกและทรงแสดงธรรมโปรดมนุษย์และเทวดาให้รู้ตามพระอริยสาวกกำเนิดเกิดขึ้น เราอริยสาวกเหล่านั้นก็ต่างพากันเหาะไปเหาะมาระหว่างแดนมนุษย์และดาวดึงส์เป็นประจำการไปมาก็ต้องผ่านดินแดนของพญานาคาตนนี้เหินลอยพุ่งขึ้นเหนือจอมเขาสิเนรุราชบางวันมีมากมายหลายรูปจีวรปลิวพลิ้วผ่านไป เมื่อพญานาคาแลเห็นก็ไม่พอใจบังเกิดความโมโหโกรธาตะโกนลั่นบอกกับเหล่าบริวารของตนขึ้นว่า นี่พวกเจ้าทั้งหลายนั่นพวกใครกันบังอาจถือดีมาเหาะข้ามดินแดนข้ามหัวของเรา ไม่รู้หรืออย่างไร ว่าข้าคือจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่อาศัยอยู่ที่นี่ ข้าแต่ท่านจอมนาคาที่เห็นเหาะเหินอยู่นั่นไม่ใช่เทวดาไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปพระเจ้าข้าแต่เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าพระสมณะโคดมซึ่งบังเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วพระพุทธสาวกเหล่านั้นมีฤทธิ์มากเหาะไปยังแดนดาวดึงส์เสมอผ่านข้ามเชิงเขาสิเนรุราชอันเป็นที่อยู่ของเราขึ้นไปพระเจ้าข้า เหล่านาคาบริวารต่างรายงานพญานันโทปนันทนาคราชครั้นรู้ดังนั้นก็โมโหโกรธาด้วยเป็นมิจฉาทิฏฐิยังไม่เคยเห็นและไม่เคยฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงประกาศลั่นขึ้นอีกว่า ดีละงั้นต่อจากนี้ไปข้าจะไม่ยอมให้พระภิกษุเหล่านั้นเหาะผ่านดินแดนของเราขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ข้าเป็นจอมนาคามีศักดิ์ศรีจะไม่ยอมให้ใครเหาะข้ามหัวของข้าได้คอยดู จะได้เห็นดีกัน พูดประกาศด้วยความโกรธเป็นฟืนเป็นไฟดังนั้นแล้วก็บันดาลฤทธิ์พ่นหมอกควันพิษเป็นเมฆดำหนาทึบไปบดบังปกคลุมเส้นทางเหนือขุนเขาทิพย์สิเนรุราชไว้จงใจจะปิดกั้นเส้นทางระหว่างเมืองมนุษย์และแดนสวรรค์เมื่อบันดาลฤทธิ์ด้วยความเป็นพานมิจฉาทิฏฐิสำเร็จแล้ว ก็หัวเราะยิ้มย่องยังยิงลำพองพยองใจประกาศลั่นฝาว่า เห็นไหมใครจะมีฤทธิ์เกินข้าผู้เป็นพญานาคา นับแต่เวลานี้เป็นต้นไป พวกพระสาวกของพระสมณะโคดมพุทธเจ้าทั้งหลายจะไม่มีวันได้แลเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก พญานันโทปนันทนาคราชแสดงความยิ่งใหญ่ของตนดังนั้นแล้วก็สั่งให้บริวารฟ้อนรำขับร้องสำเริงสำราญจัดงานเลี้ยงฉลองกันเป็นที่ครื้นเครง จะกล่าวฝ่ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตผู้ประเสริฐผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขณะนั้นประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันใกล้รุ่งสางประมาณ4 นาฬิกา พระพุทธองค์ทรงใช้พระวรยานอันประเสริฐตรวจดูผู้ที่สมควรจะไปโปรดสงเคราะห์ด้วยพระอมตะธรรมภาพของจอมนาคานันโทปนันทนาคราชปรากฏขึ้นในข่ายพระวรยาน ทรงกำหนดรู้ว่าพญานาคาตนนี้มีอิทธิฤทธิ์ยิ่งล้นและเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นภัยแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ควรที่พระองค์จะเสด็จไปกำราบแล้วสั่งสอนให้พ้นจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิหันมาทำความดีเคารพในพระรัตนตรัยและเหล่านาคบริวารอีกมากมายก็จะพลอยได้อานิสงส์จากการแสดงธรรมในครั้งนี้ด้วย ครั้นพอรุ่งเช้าหลังจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารแล้วจึงทรงมีพระดำรัสแก่พระอริยสาวกผู้ทรงฤทธิ์ทรงฌานทั้งหลายขึ้นว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย วันนี้เราจะเดินทางไปเหนือดินแดนของพญานาคาที่เชิงเขาสิเนรุราชขอพวกเธอจงไปกับเรา พระอริยสาวกทั้งหลายเช่นพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระอานนท์พระอนุรุทธะพระภัททิยะ พระรัฐปาละพระราหุลและรูปอื่นๆอีกมากมายนับร้อยเมื่อรับทราบพระพุทธดำรัสแล้วก็ต่างครองจีวรเรียบร้อยเป็นปริมณฑล เข้าฌานสมาบัติเหาะลิ่วๆขึ้นฟ้าติดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปยังดินแดนของจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่ตนนั้นทันที เพียงพริบตาเดียวพระพุทธองค์และหมู่อริยสาวกก็มาถึงเหนือแดนเวียงวังของพญานาคาทรงแสดงพุทธฤทธิ์เหาะเหินวนเวียนไปมาอยู่บนท้องฟ้านภากาศเหนือหมู่นาคร้ายทั้งหลายพอนาคหลายตนแงนขึ้นไปเห็นก็ต่างอุทานตะโกนชี้มือร้องให้กันและกันดูว่า นอนนอน บนท้องฟ้าเหนือเมืองเหนือศีรษะของพวกเรามีพระภิกษุสงฆ์มากมายกำลังเหาะอยู่ไปมา พวกนาคทั้งหลายทั้งชายหญิงนับพันหมื่นต่างแปลกใจแงนมองและต่างอุทานกันเซ็งแซ่ จอมนาคานันโทปนันทนาคราชเห็นดังนั้นก็โกรธจัดตาแดงลุกเป็นไฟตวาดก้องขึ้นว่า ชัดช้าพระภิกษุเหล่านี้มาจากไหนบังอาจมาเหาะวนเวียนอยู่เหนือหัวของเราฝุ่นดินจากฝ่าเท้าปลิวลงมาแบบนี้มันหยามศักดิ์ศรีกันมันจะต้องได้รับบทเรียน ประกาศกึกก้องดังนั้นแล้วก็บันดาลกายเป็นพญานาคใหญ่ยาวชูคอขึ้นเหนือเมืองสายแผ่พังพานอย่างน่ากลัวจ้องดูพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสาวก พวกเจ้าเป็นใครบังอาจมาเหาะเหินอยู่เหนือหัวของข้าไม่รู้หรืออย่างไร ว่าข้าคือจอมนาคาผู้มีฤทธิ์ ดูก่อนพญานาคาอาตมาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและที่ตามมามากมายนี้เป็นอริยสาวกของอาตมาอาตมารู้ว่าท่านคือจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่ปกครองดินแดนเชิงเขาสิเนรุราชแห่งนี้ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นพาลใช้ฤทธิ์ปิดกั้นแดนมนุษย์และดาวดึงส์ อาตมาจึงมาที่นี่เพื่อโปรดท่านให้รู้สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีพระพุทธองค์ตรัสแก่พญานาคาขณะเหาะลอยอยู่เบื้องบนสูงกว่าหัวของพวกมัน อ๋อ นี่เหรอพระพุทธเจ้าได้ยินคำเล่าลืออยู่เหมือนกันก็ดีแล้วที่ท่านพาบริวารมาวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของพวกท่านบังอาจมาสั่งมาสอนตำหนิว่าเราเป็นพาลดีแล้วจะได้เห็นดีกันเพียงเหาะได้แค่นี้นะไม่พอมือเราหรอกเอาละจงเตรียมตัวตายได้ จอมนาคาตะโกนลั่นฟ้าแล้วอ้าปากกว้างพ่นพิษร้ายใส่ ควันพิษของนาคราชเป็นควันดำร้อนผวยพุ่งมันไม่ยอมรับไมตรีของพระพุทธเจ้าลำดับนั้นพระรัฐปาละพระภัททิยะจึงได้ประนมมือกล่าวกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระพุทธองค์หม่อมฉันจะขอกำราบนาคร้ายตนนี้ให้รู้สำนึกเองพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสห้ามพระรัฐปาละและพระภัททิยะขึ้นว่า อย่าท่านรัฐปาละท่านภัททิยะจอมนาคาตนนี้มีฤทธิ์มากมีเดชมาก ขณะนั้นพระราหุลผู้เป็นพุทธบุตรซึ่งเหาะอยู่ข้างๆได้ยินจึงเอ่ยขึ้นบ้างว่า ข้าแต่พระพุทธบิดาขอให้หม่อมฉันเป็นผู้กำราบนาคร้ายตัวนี้เถิดหม่อมฉันขออาสาพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงผินพระพักตร์ไปทางพระราหุลแล้วตรัสขึ้นว่า ดูก่อนราหุลอย่าเลยจอมนาคาตนนี้มีฤทธิ์มากมีเดชมาก ขอให้ท่านโมคคัลลานะจงเป็นผู้รับหน้าที่กำราบเถิด พระพุทธองค์ตรัสแล้วก็หันไปทางพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระองค์ลำดับนั้น พระมหาโมคคัลลานะทราบพระพุทธประสงค์ดังนั้นแล้วก็ยอก่อนประนมมือรับแล้วแสดงฤทธิ์เหาะพุ่งออกไปเผชิญหน้ากับพญานาคาตนนั้นทันที พระมหาโมคคัลลานะเนรมิตกายให้เป็นพญานาคาใหญ่โตยาวเฟื้อยเลื้อยพุ่งเข้าไปแล้วต่อสู้กันอย่างรุนแรงท่ามกลางสายตาอันตื่นตระหนกของเหล่านาคาผู้เป็นบริวารทั้งหลาย ฟู ฟู จอมนาคามิจฉาทิฐิพ่นควันพิษเข้าใส่หมายจะให้พิษของตนทำลายนาคพระโมคคัลลานะให้ตายไปทันทีต่อหน้าต่อตา ฟู ฟู นาคใหญ่พระโมคคัลลานะก็อ้าปากพ่นพิษพุ่งออกไปต้านทานต่อสู้โดยเร็วพลันควันพิษเป็นเปลวไฟรุนแรงปะทะกันเป็นประกายเจิดจ้าระเบิดเป็นเสียงกึกก้องกัมปนาทเพียงครู่เดียวเท่านั้นเปลวไฟควันพิษของพญานาคพระมหาโมคคัลลานะก็ผลักดันเปลวไฟควันพิษของจอมนาคามิจฉาทิฐิให้อ่อนแรงพ่ายแพ้ลอยกลับคืนไปหาแล้วแผดเผา จอมนาคามิจฉาทิฐิร้อนวูบวูบจนไม่อาจจะทนทานได้เลื้อยพุ่งหนีไปยังภูเขาสิเนรุราชซึ่งอยู่ใกล้ๆเอาหางพันรอบภูเขาชูคอแผ่พังพานด้วยความรู้สึกตื่นเต้นประหลาดใจ โอ้ยพระภิกษุรูปนี้มีฤทธิ์มากเหลือเกินแปลงกายเป็นนาคตัวเท่าเราได้แล้วพ่นพิษต้านทานพิษของเรา แต่เราก็ไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเราจะรัดมันให้ตายด้วยฤทธิ์ของเรา คิดแล้วก็ตะโกนท้าว่า มาเลยมาสู้กันอย่านึกว่าจะต้านทานฤทธิ์ของข้าได้ ว่าแล้วก็บันดาลฤทธิ์ขยายตัวให้ใหญ่ยาวขึ้นอีกเท่าตัวแผ่พังพานแยกเขี้ยวใส่ยังดุร้าย พระมหาโมคคลานะเถระเจ้าก็แสดงอิทธิฤทธิ์บ้างท่านบันดาลตนให้ใหญ่ยาวกว่าพุ่งเข้าหาอีกครั้งยังรวดเร็วประดุจดังสายฟ้าแลบเอาหางเอาตัวพันกดทับร่างของพญานาคมิจฉาทิฐิตนนั้นไว้จนมันแน่นิ่งไม่อาจจะกระดิกขยับตัวยกหัวได้มันร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวคล้ายกระดูกทุกส่วนจะแตกหักไปทั่วสารพางกาย โอ้ยโอ้ยยอมแล้วปล่อยเถอะยอมแล้วโอ้ย มันร้องระงมวิงวอนด้วยความตกใจกลัวตาย นาคาพระมหาโมคคลานะก็คลายฤทธิ์ปล่อยขนดที่รัดแน่นอยู่ให้คลายออกจนนาคาผู้เป็นมิจฉาทิฐิตนนั้นบรรเทาทุกขเวทนามีกำลังหายใจขึ้นมาได้ ยอมแล้วเหรอพญานาคา ท่านพระโมคคัลลานะกล่าวถามมัน ยอมแล้วพระคุณเจ้าจงปล่อยเรา แล้วคืนร่างเป็นภิกษุตามเดิมเถิดเรายอมท่านแล้ว พญานันโทปนันทะผู้มากไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมแซงพูดขอร้องด้วยแผนร้ายของตนและคิดในใจว่า เดี๋ยวเถอะหากพระรูปนี้คลายฤทธิ์คืนร่างเป็นมนุษย์เมื่อไรเราจะฉกกัดทันที พระมหาโมคคัลลานะก็รู้ด้วยอภิญญาฤทธิ์กลายร่างเป็นพระภิกษุยืนสงบนิ่งเหาะลอยอยู่เบื้องหน้า บัดดลนั้นพญานาคามิจฉาทิฐิก็ได้โอกาสจึงฉกวูบเข้าใส่โดยเร็วพลันพระมหาโมคคัลลานะซึ่งมีฤทธิ์มากก็เข้าฌานสมาบัติพุ่งสวนเข้าไปในช่องจมูกของพญานาคา ท่านพุ่งเข้าไปแล้วพุ่งออกมาทางรูหูทั้งสองข้างวนไปเวียนมาอยู่เช่นนั้นจากนั้นก็เข้าไปอยู่ในท้องของมันเดินจงกรมอยู่ภายในสร้างความลำบากเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้กับพญานาคาเป็นอย่างยิ่ง มันดิ้นรนร้องครวญคราง โอ้ย ยอมแล้วโอ้ยยอมพระคุณเจ้าจงออกมาเถอะจงออกมา มันแซงพูดขอร้องอีกพลางคิดว่าหากท่านเดินออกมามันก็จะกัดและพ่นไฟใส่อีกจะไม่ให้ท่านได้มีเวลาตั้งตัวเลย พระโมคคัลลานะเถระก็รู้พุ่งแวบออกมาด้วยฌานฤทธิ์พ้นจากคมเขี้ยวของมัน จอมนาคาเห็นเช่นนั้นก็ขัดใจพ่นไฟใส่ พระมหาโมคคัลลานะก็บันดาลตนกลายเป็นพญาครุฑผู้มีฤทธิ์ร้ายกางปีกโฉบพุ่งเข้าใส่ขยุ่มร่างของจอมนาคาไว้ในกรงเล็บแล้วอ้าปากทำท่าจะฉีกกัดเนื้อด้วยท่าทางที่น่าสะพรึงกลัว จอมนาคาตกใจแทบสิ้นสติหวีดร้องขอชีวิตเสียงโหยหวน กลัวแล้วยอมแล้วพระคุณเจ้าได้โปรดอภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้ายอมแล้วไม่ขอต่อสู้กับท่านอีกแล้ว พญาครุฑจำแลงจึงยอมปล่อยร่างของจอมนาคาให้ร่วงตกลงสู่เชิงเขา แล้วก็กลายร่างเป็นพระภิกษุเลื่อนลอยเหาะอยู่กับที่จอมนาคาเห็นดังนั้นก็ประจักษ์แก่ใจตนเองยอมรับความพ่ายแพ้แปลงกายเป็นมนุษย์ก้มลงหมอบกราบด้วยความสำนึกตัวหมดความหยิ่งยโสลำพองใจวิงวอนขึ้นว่า พระคุณเจ้าได้โปรดเถิดให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพท่านจงได้โปรดให้อภัยจงได้โปรดให้อภัย ไม่ได้หรอกท่านพญานาคาท่านล่วงเกินพ้นควันพิษใส่พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาของเรา ขอให้ท่านจงไปกราบขอขมาต่อพระพุทธองค์เถิด พระมหาเถระผู้ทรงฤทธิ์กล่าวบอกพญานาคา พระคุณเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้าจะไปกับท่านจะไปกราบขอขมาแทบพระยุคลบาทของพระพุทธองค์เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ายอมแล้ว บัดนั้นพระมหาโมคคัลลานะจึงนำนาคตนนั้นไปด้วยอิทธิฤทธิ์พญานาคทูลอัญเชิญพระพุทธองค์และพระอริยสาวกทั้งหลายให้ลงจากเวหาเสด็จดำเนินสู่เวียงวังแห่งตนนิมนต์ให้ประทับบนแท่นบัลลังก์อันงดงาม แล้วนำพาเหล่าบริวารทั้งนาคานาคีประนมมือก้มหมอบกราบแทบเบื้องพระบาทของพระบรมศาสดา ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระเจริญหม่อมฉันพญานันโทปนันทนาคราชขอก้มกราบขมากรรมต่อพระองค์และเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายกาเยนะวาจายะวะเจตสาวา การกระทำการล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีและกรรมอันน่าติเตียนใดๆที่หม่อมฉันได้กระทำไปแล้วในพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าจงได้โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นหม่อมฉันจะสำรวมระวังจะไม่ขอล่วงเกินในพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกอีกต่อไป พญานันโทปนันทะจอมนาคาก้มกราบพร้อมกับกล่าวขอขมากรรม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสงดโทษให้ด้วยพระเมตตาคุณอันเปี่ยมล้นทรงแสดงธรรมอันประเสริฐซึ่งงดงามไพเราะโปรดจอมนาคาให้ละจากมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดให้ตั้งอยู่ในศีลให้งดเว้นจากการกระทำปาณาติบาตพญานาคราชตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาด้วยความเคารพนอบน้อมเมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วจอมนาคาก็กล่าวสาธุการขึ้นด้วยความยินดีซาบซึ้งใจว่า สาธุข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเจริญสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิหม่อมฉันขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งนับแต่นี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าข้า และบรรดานาคานาคีบริวารนับพันหมื่นก็ต่างปฏิญาณตนละทิ้งความเป็นมิจฉาทิฐิหันมาเคารพในพระรัตนตรัยจนหมดสิ้น และ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพญานาคาแห่งเชิงเขาสิเนรุราชตนนั้นครั้นแลเห็นพระอริยสาวกทั้งหลายเหาะผ่านดินแดนของตนไปยังดาวดึงสถาน ก็ไม่เคยโกรธครึ่งไม่เคยชิงชังอีกเลย กลับมีแต่ความปลื้มปิติยินดียกมือประนมกล่าวสาธุการกันลั่นว่า โน่นโน่นพระอริยสาวกของพระพุทธองค์เหาะผ่านดินแดนของเราสาธุเป็นสิริมงคลเหลือเกินสาธุสาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลายนี้คือเรื่องราวอันมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลเป็นชัยชนะของพระพุทธองค์ที่ใช้พระบารมีธรรมกำราบจอมนาคาให้คลายทิฏฐิมานะหันมาเป็นพญานาคาผู้ทรงศีลทรงธรรมดังแสดงไว้ในบทสวดพระพุทธชัยมงคลคาถาบทที่7ว่า นันโทปนันทพุทธคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถนะระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ สมเด็จพระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระผู้เป็นพุทธชิโนรสเนรมิตกายเป็นพญานาคราชไปปราบจอมนาคาที่ชื่อนันโทปนันทะผู้มีความเห็นผิดด้วยวิธีอันให้แนวทางแห่งฤทธิ์แก่พระเถระขอชัยมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งปวงด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายบัดนี้เรื่องราวการกำราบจอมนาคาแห่งเทือกเขาสิเนรุราชได้จบสิ้นลงแล้ว ขอบคุณท่านทั้งหลายที่รับฟังสุดท้ายนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญจงสมบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยพรอันประเสริฐคืออายุวรรณะ สุขะ พละปฏิภาณและธนสารสมบัติสมดังความปรารถนาทุกประการ เทอญ